ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับ คลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด หลังจากที่ชิเอลได้ปรับทักษะของริมุรุทั้งหมดแล้วในช่วงเวลาเดียวกัน กับที่การวิเคราะห์ข้อมูลความสามารถของริมุรุเสร็จสิ้นการวิวัฒนาการของผู้บริหารก็ได้ข้อสรุปด้วยและพวกเขาทั้งหมดก็ได้มีความเข้ากันได้ตามคำแนะนำของชิเอล และความสามารถของพวกเขาก็ได้รับการปรับให้เหมาะสมเป็นไปตามที่คาดเอาไว้มากดูเหมือนว่าเอฟเฟกต์จากของขวัญก็จะมีผลกระทบเช่นกันดูเหมือนว่าชิออน จะเป็นเพียงคนเดียวที่ยังไม่ได้ขึ้นไปสู่จอมมารที่แท้จริงด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างและทุกคนก็ได้ขึ้นไปเป็นหมดแล้วอย่างปลอดภัยทั้งหมดเป็นอย่างไรบ้างก่อนอื่นก็ต้องเบนิมารุ ชื่อเบนิมารุเผ่าพันธุ์ Flame Spirit โอนิ วิญญาณปีศาจอัคคีระดับสูง การป้องกันจากสวรรค์พรของจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ฉายาเจ้าแห่งเปลวไฟ ราชาแห่งความพิโรธ เวทมนต์เวทวิญญาณเพลิงทักษะทักษะขั้นสูงสุด อาทิตย์ส่องแสงหลอดอมาเทราสุการเร่งความคิดคำสั่งรวมเป็นหนึ่งการควบคุมแสงและความร้อนการจัดพื้นที่ปิดกั้นมิติหลายชั้นทักษะปกติยานเวทครอบจักรวาลจิตคุกคามแห่งจอมมารทักษะการต่อสู้การจัดการกฎเกณฑ์ความร้อนความต้านทานความต้านทานการโจมตีทางกายภาพความต้านทานการโจมตีทางเวทธรรมชาติความต้านทานสถานะผิดปกติความต้านทานการโจมตีทางจิตความต้านทานการโจมตีแบบ hyper ดูเหมือนว่าเขาจะเข้ากันได้ดีกับโมเมจิและมากขึ้นไปได้อย่างปลอดภัย และเมื่อละทิ้งร่างกายของเขาเขาก็ได้พัฒนาไปสู่รูปแบบฝ่ายจิตวิญญาณอย่างเต็มที่แม้ว่ามันจะต่ำกว่าตระกูลมังกรแต่เบนิมารุก็ยังเป็น จิตวิญญาณธาตุศักดิ์สิทธิ์อยู่ดีเห็นได้ชัดว่าสถานะของเขาก็พัฒนาขึ้นมาอย่างมากโดยกล่าวว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นมันยิ่งใหญ่กว่าจอมมารที่ลืมตาตื่นขึ้นมาเนื่องจากเซกิออนก็ยังมีร่างกายอยู่ การเปรียบเทียบอย่างเดียวก็จะทำให้เบนิมารุเป็นผู้ชนะในการต่อสู้ระหว่างทั้งสองคนความจริงก็คือเบนิมารุ เดียโบและเซกิออนได้รับตำแหน่งสามอันดับแรกในหมู่ลูกน้องของริโมรุต่อไปก็โซเอ ชื่อโซเอเผ่าพันธุ์ Dark Spirit โอนิจิตวิญญาณปีศาจศักดิ์สิทธิ์ระดับกลาง การป้องกันจากสวรรค์เงาของหลอดแห่งแสง flare ชื่อความมืดเจ้าแห่งความมืดเวทมนต์เวทมนต์แห่งความมืดทักษะ Ultimate Skill หลอดเงาจันทร์สึคุโยมิ การเล่นความคิด ดวงตาแห่งดวงจันทร์ ต่อด้วยความสามารถการเคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูง การดำรงอยู่คู่ขนาน การจัดการกับมิติหลากชั้น สถานะปกติ การรับรู้ด้วยญาณเวท การล่องหน ทักษะการต่อสู้ การบังคับกฎเกณฑ์ เงา เนฟสติง ต่อมาก็ความต้านทาน ความต้านทานการโจมตีทางกายภาพ ความต้านทานธาตุธรรมชาติ ความต้านทานสถานะผิดปกติ ความต้านทานการโจมตีทางจิต ในฐานะที่เป็นเงาของเบนิมาโลก็ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะเริ่มขึ้นไปสู่ ชั้นคลาสเดียวกันและกลายเป็นสิ่งที่แตกต่างไปจากเผ่าพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขา และโซเอก็ยังได้กลายมาเป็นตัวตนที่สามารถแข่งขันกับเบนิมาโลได้ หากว่าเขาดูแค่ปริมาณพลังงานทั้งหมด แต่เมื่อมาเปรียบเทียบกับเบนิมาโลแต่ความแข็งแกร่งของเขาก็ยังคงอยู่ในระดับสูง แม้ว่าเขาจะกลายมาเป็นเพียงแค่เป็นรูปแบบกึ่งชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ แต่เขาก็ควรจะเป็นเหมือนกับเบนิมาโล ริมุรุก็คิดว่าโซเอก็น่าจะได้รับการปฏิบัติโดยระบบมากที่สุดในฐานะผู้ติดตามของเบนิมารุ ทัศนคติของเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร จากความสามารถที่เขาได้รับและสิ่งที่น่าสังเกตมากที่สุดก็คือดวงตาแห่งดวงจันทร์ ซึ่งมันเป็นความสามารถที่เชี่ยวชาญในการรวบรวมข้อมูล ดูเหมือนว่าจะได้รับอิทธิพลมาจากความสามารถของเบนิมาโล และความช่วยเหลือจากอาจารย์ชิเอล ความสามารถนั่นก็ได้คล้ายคลึงกับเวทมนต์สังเกตการระดับสูง และมันก็สามารถสังเกตได้ทุกที่ในโลกพร้อมกับตัวเลือกในการเพิ่มเติมเสียงด้วย และสามารถประมวลผลข้อมูลและเปลี่ยนเป็นวิดีโอได้ ตามที่คาดเอาไว้สำหรับความเชี่ยวชาญอย่างเต็มที่ในด้านการสอดแนม โซเอก็กลายเป็นผู้ชายที่พึ่งพาได้ในฐานะผู้ที่เข้าใจข้อมูลทั้งหมดในเทมเพส และเขาก็ได้รับฉายามาว่าดาร์กเน็ตเจ้าแห่งความมืด และต่อมาก็ลังกาชื่อลังกาเผ่าพันธุ์หมาป่าวิญญาณสายลม วิญญาณปีศาจสายลมศักดิ์สิทธิ์ระดับสูง พรปกป้องจากสวรรค์ พรของจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ ฉายาสตาร์ฮูปราชันหมาป่าดวงดาว เวทมนต์ เวทมนต์สายลม ทักษะขั้นสูงสุด หลอดแห่งสายลมแห่งดวงดาว ฮาเธอร์ ความสามารถการเล่นความคิด การควบคุมสภาพอากาศ การควบคุมมิติ อุปสรรคหลากชั้น ทักษะปกติ ยานเวทรอบดู จิตคุกคามแห่งจอมมาร ทักษะการต่อสู้ การบังคับกฎเกณฑ์สายลม ความต้านทาน ความต้านทานการโจมตีทางกายภาพ ความต้านทานธาตุธรรมชาติ ความต้านทานสถานะผิดปกติ ความต้านทานการโจมตีทางจิตวิญญาณ ความต้านทานการโจมตีแบบไฮเปอร์ ในตอนแรกริมุรุก็สงสัยอยู่ว่าความสามารถของเขามันหายไปไหน หลอดแห่งสายลมแห่งดวงดาวฮาร์เทอร์มันได้ถูกส่งผ่านไปยังลังกา ทักษะที่ยอดเยี่ยมที่มีพลังในการควบคุมสภาพอากาศ และมันก็เหมาะกับลังกา ลังก้าจึงได้หลุดพ้นมาจากการพันธนาการของเผ่าพันธุ์เขี้ยวหมาป่า และเขาก็ได้ก้าวขึ้นไปสู่ ร่างครึ่งชีวิตแห่งจิตวิญญาณระดับสูง ซึ่งก็เป็นประเภทจิตวิญญาณแห่งสายลม อืม นี่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาก็แข็งแกร่งขึ้นจริงๆเหรอ และก๊อบไต่จะทำงานร่วมกันกับเขาได้ดีหรือไม่ และมันก็น่ากังวลเล็กน้อย และต่อมากาบิล เผ่าพันธุ์ดาโกนิล มนุษย์มังกร การปกป้องจากสวรรค์ พรของจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ ฉายา Dark Lord ราชันมังกรสวรรค์ skill Ultimate Skill เพียรสตาจอมไร้สาระ ความสามารถการเร่งความเร็วทางความคิด การจัดการกับอุบัติเหตุ การเขียนโชคชะตาขึ้นมาใหม่ การจัดการกับมิติ สิ่งกีดขวางหลายชั้น ทักษะปกติ การรับรู้ด้วยญาณเวท การรับรู้ด้วยความร้อน ประสาทสัมผัส การดมกลิ่นอูเบอร์ จิตคุกคามแห่งจอมมาร ทักษะการต่อสู้ แสดงก่อเกล็ดมังกร ลมหายใจเพลิง ลมหายใจสายฟ้า ต่อมาก็ความต้านทาน ความต้านทานความเจ็บปวด ความต้านทานสถานะผิดปกติ ความต้านทานธาตุธรรมชาติ ความต้านทานการโจมตีทางกายภาพและจิตวิญญาณ และความต้านทานการโจมตีแบบผสม เมื่อได้รับพลังงานเพิ่มขึ้นอย่างมาก ความสามารถทางกายภาพของเขาก็เทียบไม่ได้กับสิ่งที่เขาได้เคยเป็นมาก่อน ก่อเกียรติมังกรประจัน การป้องกันของเขามันก็ไม่มีอะไรต้องหัวเราะเยาะ แต่พลังโจมตีของเขามันเป็นที่ที่เขาได้เปล่งประกายจริงๆ ทว่าตัวกาบิลก็ไม่สามารถบรรลุทักษะขั้นสูงสุดด้วยตัวเขาเองได้ และต่อมาริมุรุก็คิดว่า อืม ถ้าของพวกนี้มันเป็นของฟรีที่ได้มาง่ายๆแบบนั้น ระบบมันก็คงจะพังจริงๆ แต่ถ้า เพียโรสตาหืม ฟังแค่ชื่อมันก็น่าสงสารแล้ว การจัดการกับอุบัติเหตุก็ดูเหมือนว่าจะจงใจทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่ไม่คาดคิดสำหรับคู่ต่อสู้ของเขา และการเขียนขึ้นมาใหม่ โชคชะตาก็สามารถยกเลิกได้ แต่สิ่งที่เลวร้าย เขาสามารถใช้ได้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้น นี่ก็เป็นทักษะระดับสูงที่น่าขัน แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันคือกาบิล เขาก็อาจจะใช้งานมันไม่ได้อย่างเต็มที่ ถ้าว่าเขาทำได้ นั่นมันก็หมายความว่าเขาก็มีศักยภาพที่จะได้รับ Ultimate Skill และฉันก็จะตั้งตารอการเติบโตของเขา และคนต่อไปชื่อเกียวโด เผ่าพันธุ์ไฮออก การปกป้องจากสวรรค์ พรของจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ ฉายา บาเลียหลอดเจ้าผู้กีดขวาง ราชันแห่งการป้องกัน skill Ultimate Skill หลอดนักชิมเบลเซบับ การเร่งความคิด การกลืนกินกระเพาะจักเก็บ การแยก อุปทาน และอุปสงค์ การกัดกร่อน กำแพงเหล็กกล้า การป้องกันตัว การจัดการมิติ สิ่งกีดขวางราชัน ทักษะปกติ การรับรู้ด้วยญาณเวท ประสาทสัมผัสรับกลิ่นอาย จิตคุกคามแห่งจอมมารเอาสตาร์ Regeneration ทักษะการต่อสู้ลมหายใจเหม็นเกาะเต็มตัว การควบคุมกระแสจิต ความต้านทานความต้านทานความเจ็บปวดความต้านทานสถานะผิดปกติ ความต้านทานธาตุธรรมชาติความต้านทานการโจมตีทางกายภาพและจิตใจ ความต้านทานการโจมตีแบบ hyper ดูเหมือนว่าเขาจะได้ ลอร์ดเบเซบับผู้ทกะของตัวฉันในเวอร์ชั่นก่อนรุ่นปรับปรุงแล้วและยิ่งมีสิ่งอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาด้วยแม้ว่าเขาจะเป็นแบบแนวรับเป็นหลักแต่ว่าเขาก็มีพลังโจมตี แบบกัดกร่อนของเขาก็สูงเช่นกันเกลโดก็ยังได้รับคำแนะนำจากอาจารย์ชิเอลและความสามารถส่วนใหญ่ของเขาก็ได้รับการวิเคราะห์อยู่แล้ว ถ้าเป็นเกลโดเขาก็ควรจะสามารถใช้ความสามารถของเขาได้อย่างเหมาะสมตอนนี้เขาก็ได้ขึ้นไปเป็นแล้วจอมมารที่แท้จริง เป็นฝ่ายตรงข้ามในระดับของเหล่าเทวทูตที่เพิ่งจะโจมตีพวกเราและเขาก็จะไม่แพ้ในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวและเขาก็จะพุ่งไปที่การป้องกันเพียงแค่อย่างเดียว มันคงจะเป็นเรื่องยากสำหรับเทวทูตตกสวรรค์สองตนนั่นที่ล้มเขาลงไปในครั้งก่อนและเขาก็มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นเรื่อยๆริวก็พึ่งพาเขาต่อไป และต่อมาคุมาละชื่อคุมาละเผ่าพันธุ์สัตว์อสูรแห่งปฐพีวิญญาณปีศาจศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงการปกป้องจากสวรรค์พรของจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ชายาลอร์ดคิเมล่าผู้ปกครองของสัตว์ในตำนานเวทมนต์ Earth Spirit Magic ทักษะทักษะขั้นสูงสุดลอร์ดแห่งสัตว์ร้ายในตำนาน บาฮามุดความสามารถการเร่งความเร็วทางความคิดการควบคุมแรงโน้มถ่วงการควบคุมมิติอุปสรรคหลากชั้น ทักษะปกติการรับรู้ด้วยญาณเวทจิตคุกคามแห่งจอมมารมิเนียนสัตว์อสูรทักษะการต่อสู้การบังคับกฎเกณฑ์ของโลกมินเนี่ยนฟิวชั่นความต้านทานความต้านทานการโจมตีทางกายภาพความต้านทานสถานะผิดปกติความต้านทานธาตุธรรมชาติความต้านทานการโจมตีทางจิตความต้านทานการโจมตีแบบ hyper พอริรู้เช่นนั้นเขาก็คิดในใจว่ามันคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไป เธอได้รับพลังที่จะช่วยให้เธอเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับดาวเคราะห์ได้ และเธอก็ได้กลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตกึ่งจิตวิญญาณ เป็นประเภท Earth Spirit ระดับสูงนอกจากนี้เธอก็ยังสามารถใช้พลังทั้งหมดของมินเนี่ยนสัตว์อสูรของเธอได้แล้วก็ทำให้เธอได้กลายเป็น แหล่งพลังงานที่น่าเกรงขามด้วยตัวของมันเองแล้วมีมินเนี่ยนที่แตกต่างกันอยู่ทั้งหมดสิบสองแบบ แต่เมื่อรวมกันแล้วเธอก็สามารถต่อสู้กับมินเนี่ยนที่สูงกว่าได้ดิอาโบเป็นต้นอย่างไรก็ตามจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อเธอได้รับประสบการณ์มากขึ้นเท่านั้นเพียงแค่ดูข้อมูลจำเพาะของเธอเพียงแค่อย่างเดียวก็สามารถเห็นได้ชัดว่าผู้ที่มีโอกาสที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของเธอในอนาคตมันก็ช่างน่าทึ่งจริงๆริบรุเขาก็คิดว่าเขาควรจะแปลกใจหรือว่าอะไรดี ในตอนแรกริมุรุก็เห็นว่าเป็นเพียงแค่สัตว์หายากและเธอก็ได้รับความสามารถทักษะขั้นสูงสุดด้วยสัญชาตญาณและความเฉลียวฉลาดของเธอแม้ว่าเธอจะได้รับความช่วยเหลือจากอาจารย์ชิเอลแต่ก็น่าประทับใจที่เธอสามารถบรรลุมันได้ด้วยตัวเอง และต่อมาบุคคลที่การดำรงอยู่ที่แข็งแกร่งที่สุดในเขาวงกตเซคิออน เขามีชื่อว่าเซคิออนเผ่าพันธุ์แมลงภูตน้ำ วิญญาณอสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงการป้องกันจากสวรรค์พรของจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ ฉายาหลอดแห่งหมอกราชาแห่งภาพลวงตาเวทมนต์เวทมนต์จิตวิญญาณน้ำความสามารถทักษะทักษะขั้นสูงสุดหลอดมายาเมฟิสโต การเร่งความเร็วทางความคิดการควบคุมเวลาและมิติสิ่งกีดขวางมิติหลายชั้นทั้งหมดของการสร้างสรรค์การครอบงำจิตใจโลกมายาทักษะปกติการรับรู้ด้วยญาณเวทจิตคุกคามแห่งจอมมารทักษะการต่อสู้การบังคับกฎเกณฑ์ของน้ำการควบคุมน้ำความต้านทานความต้านทานการโจมตีทางกายภาพความต้านทานสถานะผิดปกติความต้านทานการโจมตีทางจิตความต้านทานองค์ประกอบของธรรมชาติความต้านทานการโจมตีแบบไฮเปอร์ พอรู้เช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าอะดูเหมือนว่าฉันจะไม่สังเกตจนกระทั่งชิเอลได้บอกฉันแต่ว่าเซคิออนก็เป็นร่างจิตวิญญาณระดับสูงด้วยและเขาก็เป็นร่างจิตวิญญาณของธาตุน้ำที่ยอดเยี่ยมและนั่นก็หมายความว่าร่างกายของเขาก็ประกอบไปด้วยโมเลกุลของน้ำควบแน่นที่รวบรวมมาจากชั้นบรรยากาศโดยรอบหรือไม่ หรือว่าพวกเขาก็จะกล่าวว่าฮิฮิอิโลคาเนะ เป็นโลหะลวงตาที่มีพลังควบแน่นเป็นจำนวนมากและเขาก็ยังคงใช้กระดูกภายนอกของเขาเกาะอดามันไทอย่างมีค่าดูเหมือนว่าถ้าไม่ใช่ของที่ฉันมอบให้เขาก็คงจะทิ้งมันและกลายเป็นร่างวิญญาณแห่งชีวิตที่เต็มเปี่ยมสำหรับเซกิออนผู้ซึ่งเชี่ยวชาญ เขาแข็งแกร่งมากอย่างที่ไม่เคยเป็นร่างกายของมนุษย์ก็ประกอบไปด้วยน้ำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมันมีความชื้นอยู่ในชั้นบรรยากาศด้วยภายในพื้นที่จำกัดเซกิออนก็มีข้อได้เปรียบอย่างมาก ในโลกมายาที่เขาสร้างขึ้นมามันก็จะเป็นสถานการณ์ที่เป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นสำหรับตัวเขาเองแน่นอนว่าตัวเซกิออนก็จะแข็งแกร่งสิ่งที่เขาแสดงให้เห็นมาจนถึงตอนนี้เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆของภูเขาน้ำแข็งเมื่อได้พูดถึงเรื่องนี้ริมุรุก็เดาว่ามันก็ค่อนข้างจะไร้เหตุผลสำหรับตัวเขาริมุรุเขาก็ยืนยันความสามารถของผู้ติดตามของเขาได้อย่างไร้สาระ ถ้าพูดถึงหมอกมันก็มีหมอกที่เหมือนหมอกแล้วมันก็ฟังดูแปลกๆแต่ว่ามันจะได้รับความเชี่ยวชาญของวิธีการที่เขาเปลี่ยนภาพลวงตาแต่ก็เข้ากับองค์ประกอบของเขาด้วยราฟาเอล ไม่ถ้าเป็นชิเอลสังเกตเห็นก็คงจะดีถ้าเธอได้แจ้งเตือนฉันมาแต่บางทีชิเอลก็อาจจะคิดว่าฉันเองก็สังเกตเห็นและให้พลังแก่เซคิออนเมื่อพูดถึงเรื่องนี้แล้วอดันแมนล่ะจะเป็นยังไงชื่ออดันแมนเผ่าพันธุ์เดสสปิริตมอนเตอร์สปิริตระดับกลางการป้องกันจากสวรรค์พรของจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ ฉายา ลอร์ดเกเฮนนา เวทมนต์ เวทอมตะ เวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ skill Ultimate Skill พระคัมภีร์เวทมนต์ เนโคโนมิคอน ความสามารถการเล่นความคิด บทสวดภาวนา ผู้แสวงหาความเป็นจริง การวิเคราะห์โดยรวม การสร้างทั้งหมด การทำลายทางจิต ทักษะปกติ การรับรู้ด้วยญาณเวท จิตคุกคามแห่งจอมมาร ทักษะการต่อสู้ การพลิกผันปีศาจศักดิ์สิทธิ์ การจัดการคนตาย ความตายทันที ความต้านทาน ความต้านทานการโจมตีทางกายภาพ ความต้านทานการโจมตีทางจิต ความต้านทานสถานะผิดปกติ ความต้านทานธาตุธรรมชาติ ความต้านทานการโจมตีแบบ hyper ความสามารถของอาดันแมนก็ถูกพัฒนาขึ้นไปในทิศทางนั้น ด้วยรูปลักษณะของเขา เขาก็ดูเป็นจอมมารมากที่สุด แม้ว่าอาดันแมนจะไม่เหมาะกับ ซี คิว ซี แต่ด้วย แต่ด้วยความตายทันทีอาดันแมนก็สามารถฆ่าเป้าหมายของเขาได้เพียงแค่การมอง เป้าหมายก็ไม่อาจขัดขืนได้ หมายถึงตายทันที การต่อต้านกองทัพ เขาก็เป็นผู้ติดตามที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดของริมุรุ ตัวอาดันแมนเองก็เป็นนักวิจัยมากกว่ากับเพื่อนที่ดีที่สุดของเขากาดอล่า และพวกเขาก็ได้ร่วมกันค้นคว้าเกี่ยวกับเวทมนต์อย่างมีความสุข โอ้ใช่แล้วกาดอล่าเองก็ยังได้รับของขวัญขั้นสูงสุด หนังสือแห่งเวทมนต์ พวกเขาสองคนก็ค่อนข้างจะคลั่งไคล้ในหัวข้อนั้น ในเวลาที่พวกเขาอาจจะค้นพบความรู้ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับสาขานี้ เวทมนต์ และผู้ช่วยหรือเพื่อนร่วมงานของเขาอัลเบิร์ตก็ได้พัฒนาตนเองขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ภายใต้อาดันแมนแล้ว ด้วยเหตุนี้เขาจึงได้รับ Ultimate Skill ด้วยเอฟเฟกต์พิเศษ สิ่งที่เขาได้รับก็คือ Ultimate Skill ความอมตะผู้ไม่ตาย การเร่งความเร็วทางความคิด การเกิดใหม่ทั้งหมด ความภักดีของมินเนี่ยน ด้วยจิตวิญญาณของเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของอาดันแมน ร่างกายของอัลเบิร์ตก็จะไม่มีวันตาย แต่ถ้าอาดันแมนตายพวกเขาก็จะตายไปด้วยกัน แต่ว่าอาดันแมนตายไปแล้ว เนื่องจากตอนนี้อัลเบิร์ตก็สามารถใช้อุปกรณ์ระดับพระเจ้าได้อย่างเต็มที่แล้ว จึงเป็นไปได้ที่อัลเบิร์ตจะสามารถต่อสู้อย่างเท่าเทียมกับคนโดได้ ดูเหมือนว่าดีโน่จะมีเล่ห์เหลี่ยมบางอย่าง ดังนั้นนี่ก็ไม่ใช่การเปรียบเทียบที่ดี และพวกเราก็ควรจะทิ้งมันเอาไว้ แล้วก็ดีอาโบ ชื่อดีอาโบเผ่าพันธุ์ Demon God จิตวิญญาณปีศาจระดับสูงสุด การปกป้องจากสวรรค์พรของจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ ฉายา Demon Lord ราชันจอมมาร เวทมนต์ ศาสตร์แห่งความมืด ทักษะ Ultimate Skill ลอร์ดอาซาเซล ผู้ยั่วยวน ความสามารถการเร่งความเร็วทางความคิด การควบคุมเวลาและมิติ การขจัดอุปสรรคหลากมิติ การสร้างสรรค์ทั้งหมด การลงโทษ โลกแห่งการล่อลวง ทักษะปกติ การรับรู้ด้วยญาณเวทจิตคุกคามแห่งจอมมารทักษะการต่อสู้การควบคุมปรากฏการณ์การควบคุมเสน่ห์ความต้านทานความต้านทานการโจมตีทางกายภาพความต้านทานสถานะผิดปกติความต้านทานการโจมตีทางจิตความต้านทานองค์ประกอบแห่งธรรมชาติความต้านทานการโจมตีแบบ hyper ไม่ว่าเราจะมองสิ่งนี้อย่างไรผู้ติดตามที่แข็งแกร่งที่สุดของริมุรุก็คือดิอาโบและเขาก็ได้ใช้พลังอันน่าทึ่งซึ่งมันก็เทียบได้กับลอร์ดเบเซบิลผู้ตะกะของริมุรุเขามีพลังงานจำนวนมหาศาลมีระดับสูงและมีความสามารถคุณภาพสูงเขาเป็นปีศาจที่มีความโกงมากๆและมีความสามารถและก็เป็นพวกบ้าการต่อสู้และนั่นก็เป็นข้อบกพร่องของเขาเพียงอย่างเดียวของเขาแต่ดีอาโบก็สามารถแกล้งทำเป็นต่อสู้กับเซคิออนเพื่อตอบสนองความชอบนั้นได้แต่ว่าการต่อสู้มันก็เป็นที่น่าสนใจอย่างแน่นอนเบนิมารุก็เช่นกันในฐานะคู่ต่อสู้ของเซคิออนและต่อมาลอร์ดนักฆ่าเทสทราซาทักษะขั้นสูงสุดฮิลลอร์ดบีเลียว และต่อมาเจ้าแห่งความเจ็บปวดอัลติมาทักษะขั้นสูงสุดเจ้าแห่งผีซามาเอลและต่อมาลอร์ดแห่งการทำลายล้างหรือลอร์ดอันตรายคาเลล่าทักษะขั้นสูงสุดผู้สูญพันธุ์อาบัดดอนทั้งสามคนนี้ก็ได้แสดงความสามารถของพวกเขาในระหว่างการต่อสู้กับจักรวรรดิและยังเชี่ยวชาญอีกด้วยถ้าการเดาของริมุรุมันถูกต้องพวกเขาก็จะได้ใช้ประสบการณ์ที่สะสมมาตลอดชีวิตอันยาวนานของพวกเขาและเสริมความแข็งแกร่งให้กับตนเองในคราวเดียวและการมีระดับและพลังงานในระดับสูงสุดหากว่าพวกเขาได้ใช้ความสามารถเหล่านี้อย่างเต็มที่ศัตรูส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่มีโอกาสได้รับโอกาสชนะในฐานะผู้ติดตามภายใต้การบัญชาการโดยตรงของริมารุพวกเขาก็เป็นกลุ่มคนที่มีพลังสูงสุดและอีกอย่างเวเดล่าซังก็ด้วยชื่อมังกรวายุข้างเวเดล่าเทมเพสเผ่าพันธุ์มังกรที่แท้จริงวิญญาณอสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดพรจากสวรรค์พรของพายุชายามังกรวายุข้างเวทมนต์เวทมนต์ของมังกรที่แท้จริงทักษะทักษะขั้นสูงสุดราชาแห่งความโกลาหลยาลาโทเทพการเร่งความคิดการประเมินการสร้างสรรค์ทั้งหมดการจัดการความน่าจะเป็นการดำรงอยู่คู่ขนานผู้แสวงหาความเป็นจริงการควบคุมเวลาและมิติอุปสรรคหลักมิติทักษะปกติการรับรู้ด้วยญาณเวทจิตคุกคามโดมิเนชั่นกายร่างมนุษย์ความต้านทานความต้านทานการโจมตีทางกายภาพความต้านทานธาตุธรรมชาติความต้านทานสถานะผิดปกติความต้านทานการโจมตีทางจิตความต้านทานการโจมตีแบบ hyper ความสามารถของเวเดล่าก็ได้พัฒนาขึ้นมาจริงๆการดำรงอยู่คู่ขนานก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันโกงที่สุดและปล่อยให้หัวใจของเขาแกนกลางของหัวใจอยู่ในร่างกายของริโมรุและสร้างร่างโคลนขึ้นมาโดยใช้พลังงานที่เขาใช้อยู่ในตอนนี้และคิดว่าการฝึกฝนของเวเดล่าในเขาวงกตมันก็จะแสดงให้เห็นในลักษณะนี้แล้วก็กลับมาที่หัวข้อหลักเนื่องจากร่างโคลนของเวเดล่าได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยใช้พลังงานของริโมรุ การสร้างขึ้นมาสองตนก็ดูเหมือนว่าจะเป็นขีดจำกัด แต่ถ้าได้พลิกแพลงมันจริงๆริมุรุก็สามารถสร้างมันขึ้นมาได้สูงสุดสี่ตัว แต่ข้อเสียก็คือต้องเรียกเวลกินกลับคืนมา และพลังงานที่ใช้ได้ของริมุรุก็จะหมดลง ดังนั้นขีดจำกัดปกติสูงสุดอยู่ที่สองร่าง มากกว่านี้ก็คงจะพอแล้วไม่ใช่เหรอ และเวเดล่าก็ได้โอ้อวดว่าเขาสามารถสร้างขึ้นมาได้มากกว่านี้ ถ้าเขาทำสเปคของร่างกายคนหลุด และริมุรุก็บอกเขาว่าทำในสิ่งที่เขาต้องการ เวเดล่าก็อาจจะร้องไห้เมื่อเขาสังเกตเห็นว่ามันทำให้เขาอ่อนแอลงแค่ไหน แต่เนื่องจากร่างกายหลักของเวเดล่าก็อยู่ในตัวของริมุรุ เวเดล่าก็เลยปลอดภัย และมันก็เปลืองพลังงานมากๆ ดังนั้นตัวริมุรุก็หวังว่าเขาจะไม่หักโหมจนเกินไป และด้วยเหตุนี้การปรับแต่งทักษะใหม่ทั้งหมดก็ได้สิ้นสุดลง และในที่สุดกฤษณะก็ได้มาถึงจักรวรรดิแล้ว หลังจากเสร็จสิ้นขบวนการส่งมอบพวกริมุรุก็ได้กลับไปยังเทมเพส ก็สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า